สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินเมื่อนี้เปรี้ยวได้เมนูแปลกเคยกินครั้งแรก แต่ว่า ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นกินแต่ว่าเพิ่นสิบ่ตำแบบนี้จ้ะอัน รากบัวบ่บ่แม่นไหลเด้จ้ะรากบัว ที่แปลกนี่คือเอามาตำส้มที่ว่าแปลก อืม กรอบมากแม่ แคบหมูล่ะ อืมตำแบบเผ็ด เผ็ดมาก บ่มีกุ้งจ้ะก็เลยใส่ลูกชิ้น อืม อืม อืมกรอบ ลุงไปเอามาให้ป้าแล้วไปขุด อืม แหนม แมงวัดก็ได้ มีแต่หนังแหนม แค่นหนังพี่น้อง แหนมเพิ่นมีแต่หนังหมู มันก็แซ่บอยู่เด้จ้ะ มันออกมันๆไหม มันๆกรอบๆรสชาติคือมันเนี่ย มันแก้วอ่ะ มันแก้วมันเผาอ่ะน่ะ ตำเผ็ดโพด เผ็ด พลาดแล้วเปล่า เผ็ดโพด เมื่อหลังเพื่อสิ แต่หัวบัวมันยังบ่เบิดนะ เพื่อที่ให้แม่เปรี้ยวตำแบบที่ผู้เฒ่าเพิ่นกินนะ เผ็ดแห้งพี่น้อง พวกก็จะกินบ่เบิด แต่แซ่บมากเลยอ่ะ โอ้ย พวกก็ใส่พริกน้อยเดียวเดียว อืม เอาคือแก้บ่ได้หรอพี่น้อง แก้เผ็ดก่อน เผ็ดหลาย เผ็ดโพด แซ่บน้อง เผ็ด เอาล่ะจ้ะพี่น้องกินบ่เบิดดอกเผ็ดเผ็ดแห้ง จะไปกินอีกอยู่ดอกจ้ะบ่ได้ถิ่มเลยจ้ะ ผู้ใดบ่เคยก็ลองเบิ่งเด้อจะแซ่บกรอบคือมันนี่แหละขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้ค่ะคันมากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเผ็ดคักพี่น้อง